ないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
เป็นไรสินซึมๆไม่สบายป่ะ
กูถูกหวยว่ะ
อ้าวถูกหวยก็ดีดิมึงจะซึมทำไมอ่ะถูกเท่าไหร่วะ
150,000
ผมยังโคตรฟุกเลย150,000
ฟุกบ้าอะไรกูไม่กล้าไปรับตังค์
อ้าวทำไมไม่กล้าไปรับตังค์อ่ะ
กูบนเจ้าพ่อเอาไว้ ปล่อยปลาสองตัว
ปล่อยปลาสองตัวมึงรับตังค์มาแล้วมึงก็ไปปล่อยปลามันจะไปยากอะไรอ่ะ
กูบนปลาโลมาไว้
บนปลาอะไรนะ
ปลาโลมา กูไปถามกรมประมงดูแล้ว นี่ขนาดลูกมันนะเฮ้ย ตัวละ500,000น่ะ กูไม่รู้จะทำยังไง เออ หรือว่ากูไปซื้อปลาดุกมาแล้วตัดเงี้ยง ไปปล่อย มึงว่าเจ้าพ่อจะโกรธกูไหมวะเฮ้ย
ไม่โกรธหรอก น่าจะเป็นกูมากกว่า
เออ หรือว่ากูไปซื้อปลาดุกมาแล้วตัดเงี้ยง ไปปล่อย มึงว่าเจ้าพ่อจะโกรธกูไหมวะเฮ้ย